มาเลยครับ 8 นาทีต่อไปนี้ มาทำความเข้าใจและมารวยกันกับอาจารย์ดงนาเพลินและช่องดงนาเพลินนะครับ วันที่ 10/12/66 วันที่ 10/12/66 ลาวสตาร์ฮานอยมัดรวม ลาวสามัคคี ลาวพัฒนา ลาวพัฒนาไม่มีครับ 0 เอ้ย 828 828 28 88 16 ครับ 16 ครับ ตัวกัน 23 33 แล้วก็ 8 0 แล้วก็ 08 ครับ ถ้าโชคถ้าหมานก็อย่าลืมนะครับ ช่วยอาจารย์ด้วย ทางวัดอยากจะได้เต็นท์ครับ เต็นท์เอามาคุมครับ คุมโบสถ์ครับ เต็นท์เอามากางใส่โบสถ์ครับ อย่าลืมนะครับ ทางวัดอยากได้เต็นท์ครับ นี่นะครับ เลขรถหมาน 4560 4560 เหมือนเดิม เลขรถหมานครับ แตกกันทุกวัน เข้ากันทุกวัน โทร 061 082 7735 โทร 061 082 7735 รวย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 กันทั่วหน้าทั่วตานะครับ อย่าลืมนะครับ มาดูกันวันที่ 11 ครับ เนี่ยครับ วันที่ 11 ครับ ฮานอยมัดรวม ลาวสามัคคี ลาวสตาร์ครับ ลาวพัฒนาครับ วันที่ 11 อาจจะมีลาวพัฒนาครับ วันที่ 11 จะมี วันที่ 11 มีลาวพัฒนาครับ วันที่ 11 มีลาวพัฒนานำนะครับเด้อ อู้ย ลาวพัฒนาก็งามหมดเด้อครับ แต่ว่าผมเน้นใส่เลขรถเด้อครับ ว่าเขาเลขรถดีดีครับ วันที่ 11 ครับ วันที่ 11 เขาเลขรถดีดีครับ นี่นะครับ วันที่ 11 ครับ แวบๆ ก็ได้วันที่ 11 นะครับ มื้ออื่นจั่งเบิ่งโดน เดี๋ยวมาดูของพระอาจารย์นิรุตบ้างครับ ฟังพระอาจารย์นิรุตนะครับเด้อ นี่นะครับ ของพระอาจารย์นิรุตครับ ของพระอาจารย์นิรุตก็เข้าดีดีครับ เข้ากันไม่หยุดไม่หย่อนครับ นี่ 1 1 127 12 17 72 31 2 ไอ้ 42 เน้นให้ 42 ครับ กับ 32 ครับ เน้น 12 42 กับ 32 ครับ อย่าลืมนะครับ ของพระอาจารย์นิรุตครับ เบอร์ 098 604 4526 ครับ อย่าลืมนะครับ ของพระอาจารย์นิรุตดูเลยครับ ดูกันเต็มๆ ดูกันเนื้อๆ เลยครับ เอา โชคหมานกันบ่น้อ โชคหมานกันแล้วก็ช่วยอาจารย์หน่อยเด้อครับเด้อ ช่วยอาจารย์ให้ทุกคนทุกคนนะครับเนาะ ครับ เอา อาจารย์นิรุตก็ได้ดูแล้วนะครับ มื้อวานนี่ครับ ตอนกลางวันครับ บ่ายโมงกว่าๆ มีญาติโยมมาให้ไปขออยู่ต้นตะเคียนนะครับ ก็เลยไปครับ แต่ก็เข้าจริงๆ ครับ ปกติครับ เข้า 75 ครับ เข้า 75 ครับ โอ้ย เข้าอย่างงามเลยครับ นี่นะครับ มีญาติโยมให้ไปขอครับ เข้าอย่างงามเลยครับ วานนี่ครับ นะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ เอาเป็นรัฐบาลไทยก็ได้ครับ เอาเป็นรัฐบาลไทยก็ได้นะครับเด้อ 5 กับ 75 ครับ เอาเป็นรัฐบาลไทยเลยก็ได้ครับ ครับ เอามาดูรัฐบาลไทยของพระอาจารย์ครับ รัฐบาลไทยว่าจะจี้กันทุกวันครับ จี้กันทุกวันครับ จี้กันทุกวันเลยครับ เดี๋ยวลืมครับ ครับ อ้าว จี้กันทุกวันเลยครับ ไม่หยุดไม่หย่อนครับ จี้กันทุกมื้อ ใส่กันทุกมื้อนะครับ รัฐบาลไทยนะครับ เบิ่งเอานะครับนะ มีเลขแมวน้อย 08 กับ 53 743 742 ครับ วันที่ 16 ธันวาคม 66 ครับ อ้าว 75 74 <laughs> เกียบไปเลยครับ 7 อันนี้ครับ 75 74 ครับ อยู่นำกันไหมครับ เห็นไหมครับ เบิ่งนะครับเด้อ นี่ไหมครับ โอ้ย เกียบไปเลยครับ เกียบไปเลยครับ เกียบตัวเดียวกันนะครับเนาะ 75 74 เอาเบิ่งเอาเด้อครับ โยมพ่อโยมแม่เฮา นี่ครับ 75 74 อ่ะ ชอบไหมครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ นี่นะครับ วันที่ 11 ครับ มาดูวันที่ 10 ครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน รวยรวยรวย รวยกันทั่วหน้าครับ นะครับ รวยกันทั่วหน้า รวยกันทุกคนครับ วันที่ 10 ครับ ชอบไหมครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ มาดูรายการเข้าเมื่อคืนนี้ครับ มาครับ ดูแล้วครับ นี่ครับ มันออกแนวทางออกล่วงหน้าครับ เพิ่นขี่รถไฟเพิ่นฟ้าวครับ ออกล่วงหน้าไปเลยครับ ออกล่วงหน้าไปเลย ไม่ใช่ครับนะครับ ออกล่วงหน้าไปเลยอีหลีครับ นะครับ หรือว่าชอบวันที่ 9 ก็ได้ วันที่ 10 ก็ได้ วันที่ 11 ก็ได้ครับ แต่ว่าช่วยอาจารย์ครับ ช่วยอาจารย์ซื้อน้ำมันใส่เครื่องปั่นไฟด้วยนะครับ น้ำมันโซล่าครับ เดี๋ยวนี้หมดกันแล้วครับ นี่ครับ นี่นะครับ นี่ครับ มาดูอีกวันที่ 10 ขยับขยายครับ ยืดเส้นยืดสาย ขยับขยายกันไปเลยครับ อ้าว ดูกันเต็มๆ ดูกันเต็มๆ ดูกันเน้นๆ ดูกันเนื้อๆ เลยครับ อ้าว ให้ดูนานๆ ไปเลยครับ ของพระอาจารย์นิรุต ก็ไม่ใช่ย่อยนะครับ นี่ครับ ให้ดูกันจะๆ ดูกันเน้นๆ ดูกันเนื้อๆ ดูแล้วพิจารณาดูครับ นี่แหละครับ ขอบคุณมากครับ